เหี้ยกูจะร้องแล้วมึงดูหน้ากูดิ
กูไม่สนกูไม่สนไอ้ควาย
เหี้ยมึงดูหน้ากูดิหน้ากูจะร้องแล้ว
กูไหว แต่กูเข้าป้อม โดนอะไรวะ
ได้ปะ
สัตว์
ไอ้ถอยมันก็ถอยมันก็
ไม่
ถอยได้ถอยได้ถอยได้
มามึงมาไอ้สัตว์เจอจุกหิน
ไอ้เหี้ยตาไอ้วันนี้กูเล่นโคตรมึนเลย
ออกกัดยังเล่นไม่เป็นเลยให้โอกาสกูหน่อยดี
สวย
เชี่ยนี่
มึงฝ่ายไม่โดนเลยเหี้ย
สัตว์นี่
เฮ้ย ทำไม damage
วางเกมใส่กูดิ
เฮ้ยมันไม่ใช่เนี่ย
สัตว์มึงไปไหนไอ้อ้วนมึงมานี่ดิ
เออมาดิ
ถ้ามันมา damage หายอ่ะ
เออมาดิ
ไอสัตว์นี่ไอ้ชิอ้วนจะไปไหน
มีมุด
ไอ้กูตั้งค่าก่อนไหมกูยังไม่รู้เลยปุ่มอะไรเป็นปุ่มอะไรเนี่ยเฮ้ย
เหี้ย
เต็มแก้วเลย
เฮ้ย
เต็มแก้วเลย
หมดแล้วมึงอ่ะมึงหมดละไอสัตว์
ยิงอยู่กูยิงอยู่กูยิงอยู่
เหี้ย
ไหวไหวไหวเลดอะไหว
ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ย
มันบอกอะ
เราต้องแบกเลย
โอ้ย
ต้องให้ป๊อปไปจับโลมอะเพราะว่า
เดี๋ยว
โลมกูมันเข้าสุดเกิน
ที่นี่ไม่สอนวิธีการเล่นกูด้วยอยู่ดี
ไม่ไหวแล้วเว้ย
เข้ามานี้เลย
กูแตกเลย
อันตีแล้วเรียบร้อย
สวยเพื่อน
มึงตียังไงออกกัดสอนกูหน่อยดิ
ไม่บอก
ไม่บอกพ่อไงไอ้อ้วน
อยากเอาอีไก่มากดแรง อย่างนี้
มึงชวนกูเล่นมึงไม่ศึกษาหน่อยเหรอวะ
กูเพิ่งโหลดเมื่อกี้เลยเนี่ย
5 minutes later.
กลับหลังไม่ได้เหรอวะไอ้เหี้ย
สัตว์ไอ้สัตว์ มาดิ
มึงเอาใครวะ
มันพุ่งมาต่อยกูกลับหลังอะไอ้เหี้ยไม่ใช่ดิมันพุ่งมาต่อยเลย
เพื่อน
สัตว์
สัตว์
ไม่บอก
มันอึดไง
ตาแรกกู
ใจจัด
คือได้ที่เท่าไหร่นี่
เอ้าน้องกิจ
ไก่ไม่มี
ก็เล่นอยู่นี่
เหี้ย
เชี่ยมึงมาดิ
ใช่อะ
เชี่ยเชี่ย
ขึ้นของเนี่ย อ่านแชทกลุ่มยัง
ฮะ
เชี่ย มาไอ้เหี้ย เชี่ย
น้องอ่านแล้ว
เหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไร ต่อยไหม
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เซิร์ฟบ็อกซิ่งนะเว้ยสัตว์
ไอ้พออาจจะ
เชี่ยดิ
ไม่บอก
เฮ้ยเลิกสแปมกูดิ
งั้นน่ะ เนี่ยเอาเอนโซซับไปเลยถ้าเล่นเอนโซ
เฮ้ย
มาดิ
โกงเลย
มึงมาดวลหินกับกูมาไอ้เหี้ย
บอกแค่นั้นแหละว่าโดนกู
Trust me, girl, take all your let me in. Don't give in. Trust me, girl, take all your let me in. Don't give in. Trust me, girl, take all your let.